คนไทยนั้นมีความผูกพันกับสายน้ำมาอย่างช้านาน นับตั้งแต่อดีต สายน้ำคือสิ่งที่คอยเชื่อมโยงวิถีชีวิต และวัฒนธรรมให้เข้าด้วยกันได้อย่างงดงาม แต่ในปัจจุบัน สายน้ำจากที่เคยใสสะอาด ได้กลายเป็นแหล่งน้ำเน่าเสีย ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล ที่เกิดจากความมักง่ายของผู้คนส่วนใหญ่ เหล่านี้คือปัญหาที่ทุกคนต้องช่วยกันแก้ไข
เอ๊ะเราจะทำยังไงกับขยะที่ลอยอยู่ในน้ำนั่นดีอ่ะ อืมจะทำยังไงดี
ไม่ต้องกลัวโฟมมีนวัตกรรมเพื่อช่วยในการนี้อยู่แล้ว
จริงเหรอ
อืม
ด้วยแนวคิดที่อยากจะรักษาแหล่งน้ำตามธรรมชาติของน้องโอม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยสองแห่งนี้ จึงก่อให้เกิดการประดิษฐ์ เรือเก็บขยะกู้สายน้ำเพื่อแผ่นดิน นวัตกรรมเพื่อการอนุรักษ์สายน้ำที่ยั่งยืนขึ้นค่ะ
จากการสังเกตเห็นพวกขยะมูลฝอยแหล่งน้ำเน่าเสียอะไรครับ ก็เป็นตัวจุดประกายให้ผมคิดสร้างเรือตัวนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยในการบำบัดน้ำเสียบำรุงรักษาแหล่งน้ำสำหรับโครงสร้างหลักของเรือก็มีประมาณสามส่วน ส่วนแรกคือส่วนของเก็บขยะนี่เป็นส่วนที่สำคัญมากเลย แล้วส่วนที่สองคือส่วนของใบพัด คือส่วนของการขับเคลื่อน และส่วนที่สามคือส่วนของโครงครับที่ต้องออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับที่ออกแบบมาตอนนี้นะครับ คือผมจะกะว่าจะใช้ในโรงเรียนหรือสถานที่เล็กๆ เช่นคูคลองตามบ้าน แต่ถ้าเราจะนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาจจะเพิ่มขนาด ให้ใหญ่กว่านี้
เรือเก็บกู้ขยะสายน้ำเพื่อแผ่นดินเครื่องนี้ยังถูกออกแบบให้สามารถบำบัดน้ำเน่าเสียได้อีกด้วยค่ะ แต่จะมีกลไกอย่างไรนั้นติดตามได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ